โอ้ยอะไรระเบิดครับระเบิดโอ้ย
หลังดีเจเราก็ขาดบอกแล้วว่าดีดีได้ดึงกันครับอ้าวหลุดขาดไปแล้วเอ็นห้าสี่ยังหลุดอยู่ครับผม
แหพันกันโอ้ยรุงตุงตังแล้วครับมาดู มาดู โอ้ขึ้นแล้วครับขึ้นแล้วครับวายยะซุมยูซุมยูหมอเด็ด <laughs> พี่น้องน้ำนิ่งๆครับน้ำนิ่งอ้าวเตรียมตัวแล้วครับเตรียมตัวรอสัญญาณพี่น้องอ่ะก็ขอสวัสดีครับผม
บัตรฟังว่าพี่ดูแลแป๊บหนึ่งนะครับ รอแป๊บหนึ่งนะครับผม
อ่ะคลิปนี้คนแน่นอยู่ครับคนแน่นอยู่
ถ้าวางก่อนไม่มีรางวัล
อ่าวันนี้บัตรห้าร้อยทับสองร้อยนะครับแพ้ห้าร้อยฝั่งสองร้อยนะครับ
นะครับ เดี๋ยวรอสักครู่นะครับผมจะนับหนึ่งถึงสิบนะครับผมให้
เราอยู่ที่บ้านลำพุกนะครับ ตำบลตะเบาอำเภอปราสาทสุรินทร์นะครับ
ทางทีมงานนะครับเดินทางมาไกลบัตรฟังนะครับเอาแป๊บหนึ่งนะครับเดี๋ยวผมให้สัญญาณ
อยู่กับทีมงานกระจายเปรียดนะครับ
นะครับ
อ่า รอแค่สัญญาณครับรอลุ้นรอติดตามพี่น้องอ่า เพราะว่ามี หลายหางครับไซส์ไหนก็รอลุ้นครับเออ นี่ครับฝั่งนี้แน่นเลยครับแน่น อ่ะฟังกันตรึมกันไปก่อนครับ สักครู่สักครู่
เราเตรียม
อ้าวแห่ขึ้นศอกแห่ขึ้นศอกครับ
เราเอาภาพสวยๆนะครับผมว่า สัญญาพร้อมยังครับผม
ครับผม
สัญญาว่าพร้อมแล้วนะครับผมอ่ะผมจะนับหนึ่งถึงสิบนะครับผม
สัญญาณกำลังจะมานะครับ
ผมจะนับหนึ่งถึงสิบนะครับอ่ะ
ช็อตเด็ดชาแรกจะมีใครซุมยูมอะไรตรงไหนครับรอติดตามครับ
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าสิบ
เอาสีพร้อมแล้วจวดเออสวยงามมากครับสวยงามมากขาแรกครับพี่น้องเอา ลงไปแล้วครับลงไปแล้วมา มีตรงไหนครับตรงไหนจะพันกันโอ้ยโดนแล้วครับโดนโอ้โหเอาแล้วครับโอ้โหพี่น้องดูบึมบัมบึมบัมเลยครับทางนู้น
ดูฝั่งทางทิศ
ไอ้ยะ
ตะวันตกนะครับ
ไอ้ยะเห็นน้ำนิ่งๆเห็นน้ำนิ่งๆ อ้าวมาตรงไหนพี่น้องตรงไหนครับวันนี้โอ
ท่านใดจะดูก่อนนะครับเดี๋ยวดู
้ย คนแน่นกันอยู่ครับคนแน่นกันอยู่ครับวันนี้
อู้ อดีตจีน้องก็พูดอีกครั้งเลย
เอามามา
อยู่ไหมอยู่ไหม
อุ้ยอุ้ยหางน้ำยังใหญ่อ่ะอุ้ยพี่น้องอุ้ย
ไปแล้ว ไปแล้วไปแล้วดีเจน้องเอา
ปอดไปแล้วครับดูหางน้ำ
ไปแล้ว
โอ้ยอะไรระเบิดครับระเบิดโอ้ย
หลังดีเจเราก็ขาดไปแล้วเอาอู้ครับเอา
เอา เอาเอาเอาทางนี้เอา นี่เออเด็ดครับเด็ดครับโอ
พี่ชายเออสาม้หางสี่หางแล้วมั้งนั่น
สองสามหางแล้วครับ
โอ้แบบพีอีนะครับเอาไม่อยู่
มาข้อมูลประมาณร้อยหางนะครับ โอ้ยเอาแล้วครับเสื้อสีน้ำเงินเสื้อสีน้ำเงินน่าจะโดนนะครับ
โอ้นะครับ
โอ้ยทางนี้ทางนี้แหพันกันโอ้ยรุงตุงตังแล้วครับมาดู
ผมบอกแล้วว่าดีดีได้ดึงกันครับเอาหลุดขาดไปแล้วเอ็นห้าสี่ยังหลุดอยู่ครับผม
มาดู โอ้ขึ้นแล้วครับขึ้นแล้วครับวายยะซุมยูซุมยูหมอเด็ด <laughs> พี่น้องน้ำนิ่งๆครับน้ำนิ่งๆน้ำนิ่งๆครับบอส
อาเสื้อสีแดงอยู่นะเสื้อแดงพี่ว่าไงเอาเรือสีฟ้า
เอา
อยู่ไป อ่ะ
เอาเอาโอ้ยนี่ขึ้นตรงนี้แล้วครับ
ดูดู
เอาน้องครับเสื้อสีน้ำเงินน่าจะซ้อนแหนะครับนี่กำลังจับแหผืนใหม่อยู่ครับ
ดูดูกันด้วยนะครับอย่าดูดูกันด้วยโอ้
อ๋อโดนกันเซลซ่าอยู่พี่น้อง
โอ้
เอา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 
โอ้เอา
โอ้ตรงไหนตรงไหนตรงไหนเนาะ
เรือจมไหมเรือจมไหมเรือสีเขียวเออเออ
เอาแล้วครับเอาแล้วครับดู
เออ
เอาเอาปลดกันออกแล้วครับเมื่อกี้เกาะกันเมื่อกี้เกาะกัน
เออ เอา ระวังเรือจมโอ้
โอ้ย
โอ้
พี่น้องสองสามตัวเลยครับตรงนั้น
โอ้ เรือจม จมไม่จมโอ้ไม่จมเออขึ้นเลย
อ๋อ เอ
นะครับนี่
้ย
นะครับโอ้ สองร้อยตามเรือ
โอ้ยดูตรงนี้
โอ้โห
<laughs> พี่น้องอยู่ในจอเลยซูมยูมาเนี่ย
นะครับ ขึ้นมาแล้วครับเอา
โอ้
ได้ดึงขึ้นมาแล้ว
ซูมยูมาเนี่ยโอ้เอา
โอ้
เอานู่นนู่น
เสื้อดำ
เอาละครับดูดูดู
เอาเสื้อดำสามตัวขึ้นมาเอาพ่อ
ปุ๊บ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 เอาโอ้ยซูมยู
พ่อจำลองพ่อจำลองดึงขึ้นพ่อจำลองกำลังดึงแบบ
มสามสี่ตัวครับ อ่า
โอ้นะครับเอา
อ่าพี่น้องเด็ดโอ้ยนี่เสื้อสีน้ำเงินนี่ครับ
โอ้นะครับ อ่า
หางยังใหญ่หางยังใหญ่อยู่ครับ
เสื้อดำนะครับกำลังติดลุงเต้มนะครับเอาลุงเต้มว่าไง
อ๋อหางใหญ่อยู่ครับน่าจะ
อ่ะ จะบอกว่าปลาเห็นว่าน้ำนิ่งๆนะครับผมเอา
ปึ๊บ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 
พี่บอยได้กี่หางพี่บอยพี่บอยได้สองนะครับเอา
อ้าวสองครับสอง โอ้ยอ้าวมามามา
โอ้นะครับ
ตัวนี้ใครเนาะเอ็มหรือเปล่าครับเอ็มหมูสด
อันนี้ เสื้อแดงดึงเสื้อแดงขออนุญาตดึง
หรือเปล่าครับเอ็มหมูสดหรือเปล่าครับ
ดึงเลย
ปึ๊บปึ๊บโอ้
สิบรัตอะไรไง เอาเสื้อแดงอยู่หน้ากองบริการยังเล่นมันดึงขึ้นเลย
ย เอานี่ครับคนนี้สอนเห
อ่ะ สวนเลย
โอ้ น่าจะไม่ได้สอนครับขึ้นมาแล้วครับโอ
อ่ะกำลัง นิ่งๆอ้ยู่เอานิ่งๆอยู่
ย โอ้ยพี่น้องหน้ากองบริการ
เอา
มามา
เอาไงเอา ดึงขึ้นเลยอย่าไปเล่นกับมัน
ปึ๊บปึ๊บปึ๊บกำลังจะงัดขึ้นแล้วครับ
ครับเอา โอ้
ชมกันยาวๆครับชมกันยาวๆ
นะครับ โอ้
อ๋อพักโอ้ลุงแต้มลุงลุงลุง
ลากเรือมาแล้วลากเรือมาอีกแล้วนะครับ
ลุงแต้มโดนแล้วครับลุงแต้มโดนแล้วครับอ้ายา
โอ้นะครับโอ้ อ่ะ
เอ้
ดูข้างๆด้วยนิดหนึ่งนะครับระวังทับกันนะครับผมระวังดูพี่น้องเสียเหตุนิดหนึ่งด้วยนะครับเอา
พี่น้องอาจจะหมุนไปหมุนมานิดนึงครับ มา
เต้มเต้มว่าไงเต้ม
มานี่ครับตรงนี้โดนอยู่ครับ
เต้มเอาเอาเหตุทับบ่เอา
เปิด
เอาขึ้นมาเอา เออ
อ้าวเรียบร้อยครับเรียบร้อย
สอง เออ รับเอาขึ้นมากัน อ่ะ
มาขึ้นกันแซวซะอยู่ครับ
พี่เดชพี่เดชเอ้ยพี่เดชได้อยู่แล้วเอาอยู่แล้วเอา
ปึ๊บทางนี้เอาสองหางครับทางนี้สองหางครับ
อยู่หน้ากองบริการนะครับผม
เรือเรือสีน้ำเงินนะครับ
เอา โอ้ฟัง
โอ้ดูข้างดูข้างดูข้างดู
เอาฟังเอาฟังโอ้ตัวใหญ่ฟังไม่ตายโอ้ตัวใหญ่ขึ้นแล้วโอ้
โอ้โห ของใหญ่ขึ้นฟังก็ขึ้นฟังก็ว่า โอ้
โอ้
เอ้ยโอเคโอเค
นะครับ ขึ้นไปแล้วครับผมตัวใหญ่แล้วฟังนะบัตรฟังคุ้มแล้วสองร้อย
โอ
นะครับผม้ อ่ะพี่ชูนิ้วหน่อยยกมือหน่อยบัตรฟังนะครับยกนิ้วหน่อยครับยกหนึ่งเออสุดยอดครับสุดยอด
อ้าว อ้าว โอ้ ดึงกันแซวซะแซวซะอยู่พี่น้อง
นะครับโอ้ตัวใหญ่ด้วยนะครับผม โอ้
เอานี่ครับตัวนี้ขึ้นอีกแล้วครับตัวนี้ขึ้นอีกแล้วครับ
ไทยสีเขียวโดนอีกแล้ว โอ้
ปึ๊บปึ๊บโอ้ยสองตัวเลยคู่กันเนี่ยเอา
พอไหวดิ จมค้างที่เราจำลองของ
สองตัวคู่กันพี่น้องบอส
อ่ะนะครับ โอ้ฟังให้ปลดกันเรา
นู้นยังปลดไม่เสร็จเลยครับสองสามตัวเนาะ
เอาไปเรื่อยกันนะครับใจเย็นๆนะครับผม
เอาพี่เล้งพี่เล้งเอาพี่เล้งได้กับเขาด้วยนี่บึกเออ อยู่เลาะฟังครับ พี่น้องนี่เลาะฟังเป็นกะ กะโฮครับอ๋อ กะโฮ
โอ้นะครับ
เอาละครับเอาละครับดูทรงแล้วดูทรงแล้วน่าจะใช่ครับ
รถเดียวได้เลยนะครับผม ดูไปวันสองผืนน่าจะแคบอ่ะผืนเดียวเลย
มา ปึ๊บ
ครับอ่ะ ครับ
เป็นบึกหรือเปล่าครับเป็นบึกหรือเปล่าครับมา ปึ๊บปึ๊บ แหได้นะครับเป็นแหได้นะครับผืนนี้ อ่า น่าจะเป็นบึกนะครับดูจากทรงการดึง
ทุกวัน
อ่าบึกครับเรียบร้อย อ่านี่ครับกางเกงกางเกงสีแดงครับได้บึกเหมือนกันครับได้บึกเหมือนกัน
พอจำลองเพื่อสุดยัง เดี๋ยวให้เอาครีมมาด้วยไม่เชื่อผม
คนละตัวสองตัวสามตัวครับอ่า
เอา
อ้าวไม่ครับ
ตัวสีฟ้านะครับขึ้นมาแล้วครับผมเอา
ไม่โดนอีกแล้วครับอ่า
น้อง เอาพอไว้ระเฮยกันระเฮเลย แต่ว่าเอ็นเอง
บึกครับบึก
นี่ใบเชี่ย สิงหา
อ่ามาพี่น้องได้ยินแต่โอ้โอ้
น้องสิงหาน้องสิงหาอยู่ไหมโอ้
โอ้โอ้อยู่ไหม
โอ้ติดกันโอ้เฮติดกันว่าโดนโดนไหมอยู่ไหม อยู่ไหมอยู่อยู่เอา
ฮึบฮึบมีชี้มีชี้ไอ้ยาไอ้ยา
โอ้อยู่โอ้โอ้
เออเออเรียบร้อยครับอ่า
อ่า ขึ้นมาแล้วครับผมเอา
อ้าวเลาะฟางครับเลาะฟางครับ โดนบึกอยู่ครับแต่ไม่รู้แหใครนะครับ ครับไม่รู้อยู่กับแหใครครับเกาะกัน เอาเอา เกาะกันอยู่ครับ เป็นบึกครับเป็นบึก
เป็นไงโอ้สองหาง
เอ อสองเลยครับสองเออ
โอ้ย ได้ สองหางเลยโอ้
สองหางเลยครับดูดีเจครับเออดีเจโนนะครับเขาได้เหมือนกัน พอได้รูปได้คลำหนึ่งหางเอ้ย เออ แน่นแน่น <laughs> อ่าพี่น้องขึ้นมาอีกแล้วครับดูเห็นแวบๆเมื่อกี้เห็นแวบๆเมื่อกี้ อ่าเห็นแต่หาง อืมอ่า ข้อมูลข้อมูลร้อยหางพี่น้องน่าจะใกล้เคียงแล้วครับคนละสองคนละสามโอ้โหตัวใหญ่ตัวใหญ่ตัวนี้ตัวใหญ่
โอ้แล้วฝั่งทางทิศใต้นะครับโอ้
นู่นข้างหลังก็โดนเห็นแต่หางแวบๆนู่นครับข้างหลังนู่น
โหยกขึ้นมาแล้ว มีได้บาทหนึ่งสองหางสามโอ้ตัวใหญ่ด้วยครับ
นู่นครับ ลุงแต้มลุงแต้มโอ้ลุงลุง
พี่ช่วยนิดนึงเอาเต้มเอาเต้มมา
ลุงมาแล้วครับลุงโอ้โอ้
เออ ขึ้นมาที่เราไม่ยอมแพ้เหมือนกันเอาเขาโดนด้วยกันเอาไม่ยอมแพ้เอาเออ
โอ้ เอาลุงลุงลุงเออ
เออ นะครับเอา
เออ
เขาได้เราได้
เออแหวันมา
เอานะครับขึ้นมาเรื่อยๆ
แล้วครับเอาแล้วครับตรงนี้โดนอะไรโดนอะไรเออได้มาตัวหนึ่งแล้วครับ
เอานักกำลังการเออโดนอีกแล้ว
โอ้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 เอาเอาแล้วครับเอาแล้วครับโอ้โอ้
เซลใกล้ๆคลาวเข้าเอา
เอาแล้วครับเอาแล้วครับโอ้สองตัวนะครับสองหางครับมา
เอา เออ ว่าไงกี่หายอีก
ฮึบฮึบ
เออ
เอาพันตุ้นหรือเปล่า
มาพัดยังไงดูไหมนะครับ
เอาเอา ลุ้นกันครับพี่น้องน่าจะพันเชือกทุ่นนะครับ
เอา
สองหางครับ
โอ้
เรียบร้อยเรียบร้อย
เรียบร้อย
สองหางครับ อ้าวเอ็มโดนแล้วครับ
อ่ะเสียเอ็มมือสดโดนไหม
โดนอีกตัวหนึ่งครับด
โดน ยกูแก
นะครับ ได้มาเรื่อยๆอยู่ครับ
นะครับดูตรงข้ามเอ็มมือสดก็ยังโดน
นู่นครับตัวนั้นก็โดนอีกแล้วครับดู
นะครับเอา โอ้ทุกท่านโดนเลยครับ
เอาเซลซะเซลซะกันอยู่ครับพี่น้องเออ
ที่ตะวันตกพี่บอยก็ยัง นะครับ
บึกร้อยหางนะครับบึกร้อยหาง
เบียดกันนะครับผม
เออพี่น้องโหดครับมันฮามากนี่ครับวันนี้กระจายเปรียดจัดให้อีกแล้วครับเออบึกร้อยหางเออ โอ้สนั่นหวั่นไหวแล้วครับแต่แห่แรกพี่น้องอ่า อ่าลุ้นกันต่อครับยังเหลืออีกหลายอยู่ครับ ครับเอาละครับขึ้นอีกแล้วครับโอ้ทีมงานจากละหานทรายดู ทีมงานจากฝั่งใต้ชื่นนะครับโซนนู้นครับมา ได้ขึ้นอีกแล้วครับ ยังขึ้นเรื่อยๆนะครับขึ้นเรื่อยๆ อ่ายังโดนอยู่ครับน่าจะเป็นบึกรุ่นที่สองนะครับเพราะว่ามีสองรุ่นนะครับ ตัวเล็กนะครับ นู่นนู่นตรงนู้นกระโหครับกระโหกระโหโอ้โห โอ้ยบึกครับนึกว่ากระโห ครับ เสื้อสีเหลืองๆนะครับ เหมือนจะโดนหรือเปล่าครับเหมือนจะโดนหรือเปล่าครับ ปั๊บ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  โอ้เป็น กระโหหรือเปล่าครับ โอ้ครับดึงขึ้นเมื่อกี้ครับโอ้ เป็นบึกครับเป็นบึกสองตัวเลยครับดู อ่า อยู่ไกลๆฟากนู้นพี่น้อง ไม่ได้เดินนะครับวันนี้มันย้อนแสงนะครับแล้วก็มันรกด้วยครับเดินยากอาศัยการซูมเอานะครับ โน่นครับกำลังปลดครับกำลังปลดครับ อ่า อีกตัวครับอีกตัวครับ ตัวนี้ใหญ่อยู่ครับตัวนี้ใหญ่อยู่ อ่าแล้วครับปลาใน
ปลาทอง
นี่ครับ นี่ครับ ปลาไข่ เออ
ช่วยบองจรังเจนำนองดิ
<laughs> ผมไม่เคยหวานฟังว่ะ อ่า นี่ครับปลาในพี่น้องปลาใน แล้วครับพี่เล้งพี่เล้งโดนปลาคอใหญ่ว้าวนู่น ไปฟางไปฟางครับได้ปลาคอใหญ่ บอยครับบอยบอย บอยโดนครับโดนบึกอีกแล้วครับอายา นี่ครับ ยังไม่หมดครับยังมาอยู่ครับ
อ่ะพี่บอยได้ขึ้นมาอีกแล้วเป็นตัวที่สามนะพี่บอย
อ่า ได้สามนะครับตัวที่สามนะครับตัวนี้ อ่าตอนนี้เราก็พาชมบรรยากาศนะครับฝั่งกันตรึมไปเรื่อยๆนะครับ อ่าอันนี้ก็จะเป็นเขตทางอีสานตอนล่างครับอ่าทางสุรินทร์บุรีรัมย์นะครับศรีสะเกษก็จะมี กันตรึมนะครับปะปนกันไปนะครับ อ่านู่นครับ ทางบอยก็ ตัวใหญ่อยู่ครับตัวนี้ นี่ก็เริ่มซาซากันแล้วนะครับซาซาก็รอเก็บอยู่ครับเพราะว่า คนมันแน่นครับคนมันแน่น แล้วก็ปลาก็ได้ลากกันเจ้าซะเจ้าซะชาสองชาแรกครับ เป็นบึกนะครับเป็นบึก เจ้านี้นะครับได้ตัวใหญ่นะครับนี่ ดูครับขนาดมองไกลๆไปยังเป็น ตัวใหญ่มากครับน่าจะใหญ่สุดนะครับคิดว่านะครับ จะหักเงี้ยงอยู่ครับหักไม่ได้ครับ ไม่ได้ครับสาซ้อน ไม่เข้าครับ ตัวใหญ่ครับตัวใหญ่พี่น้องตัวนี้ อ่าพี่น้องนี่ครับดึงขึ้นมาเมื่อกี้อีกตัวหนึ่งครับ อ้าวดีเจน้องนะครับดีเจน้องเออ เป็นบึกนะครับเป็นบึก นู่นครับ อ่าตัวใช้ได้อยู่ครับพี่น้อง เป็นบึกนะครับ อ๋อได้ปลาในอีกแล้วครับดู เราจะได้บึกแล้วได้ในด้วยครับ นี่ตะเพียน อ๋อตะเพียนอยู่รอบฟังได้มาตัวหนึ่งครับ ได้เกือบครบทุกปลาแล้วขาดแค่ปลาบึก ขาด ไอ้ยาถอยหลังเข้าฝั่งอีกพี่น้อง นี่ ลงไปได้บึกมาสองตัวครับสองหาง ชาแรกโดนกี่ตัว ขาดบท เออขาดบทครับเหลืออยู่ตัวหนึ่งแล้วก็ได้เพิ่มมาอีกตัวหนึ่ง อ่าพี่น้องนี่ครับเรือแดงกำลังจะขึ้นมาแล้วเจ้านี้ได้หลายตัวนะครับ ครับมัดเป็นพวงเลยครับดู รอลุ้นครับว่าจะกี่ตัวครับ อ่ามาแล้วครับมาใกล้แล้วครับโอ้ได้มาหนึ่งพวงครับ อ่าหนึ่งมัดหนึ่งพวงพี่น้องบาด บาดนี่ครับ ห้าหกตัวครับพี่น้อง ได้ห้าหกตัวอยู่ครับ นี่ครับห้าหรือหกนี่แหละ เออ ห้า หกโอ้ยห้าครับ อ่าได้ห้าพี่น้องเออ
วันนี้ก็เป็นพระเอก
นี่ครับ อ่าพี่น้องมาดูตาตาได้ของใหญ่ แต่ใหญ่กว่าเขาเลยตัวนี้นี่ ได้ที่หนึ่งแน่นอน มาจากเดชอุดมบาด อ้าว เนี่ยพี่น้องนี่ครับผลงานของตาเมื่อกี้นะครับจากเดชอุดม
ค่ะเดชอุดมค่ะ
ได้ห้าตัวบอกตัวเล็กนี่
ตัวเล็กห้าบ่นี่ตัว
อ้าวนี่ครับอันนี้ตัวเล็กก็ได้ห้าตัวนะครับอ่าแล้วได้ใหญ่อีก
จ้ะสี่ตัว จ้า จ้า ค่ะ
เดี๋ยวไปดูใกล้ๆพี่น้องมันต้องอ้อมครับติดต้นไม้ อ่าพี่น้องมา ที่มันบังต้นไม้เข้ามาไม่ได้พี่น้องอ่าต้องมาดูใกล้ๆซะหน่อย
ยิ้มหน่อยยิ้มหน่อยเดชอุดมยิ้มหน่อย
นี่ครับโอ้
ป๋าพ่อเดชอุดมจัดไป
อ่า ป่า ป่าโพดเดชอุดมใช่ไหม
ครับครับ โพเดชอุดมครับ
เออ
โพดมาสุรินทร์
อันนี้ป่าอะไรครับทางนี้ครับ
อันนี้ป๋าหมานยังชุมน้อย
โอ้โหได้แบกอยู่ครับเราได้แบกเออสามตัว
นี่ที่ห้า
สี่ตัวอยู่กับโหด้วยครับ
นี่ตัวที่ห้า
อ่าอันนี้ประมาณประมาณกิโลครับคิดว่า
เพราะว่าสิบกว่าโลอยู่
สิบกว่าอยู่เนาะ
ครับ
อ่าพี่น้องนี่พอได้ลากเห็นอยู่ครับตั้งแต่แรกๆเลย อ่า ป่าโพดเดชอุดมครับ ฮะใครได้กันใหญ่อีก มีใหญ่กว่าอีกเหรอ เอากำลังมาแล้วครับพี่น้องกำลังมาแล้วด้วย
ใหญ่กว่าตัวนี้อีก
เออ <laughs> โอ้เดี๋ยวเอาโอ้เดี๋ยวดูไอ้
ใหญ่
ไอ้อะไรนะลูกฮวกก่อนลูกฮวกหัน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 หลังโอ้ปล่อยก่อนอีก ใหญ่แต่หัวครับ อ่าพี่น้องตัวใหญ่อีกตัวเดินทางมาแล้ว
กำลังมากำลังมา
กำลังมากำลังมา อ๋อใหญ่อยู่ครับใหญ่อยู่ อ๋อ โอ้ตัวนี้ก็ใหญ่อยู่ครับ อ๋อ ดูครับมีปลาเล็กในกระชังด้วยนะครับ อ๋อไม่แน่ครับสูสีสูสีครับตัวนี้เหมือนจะยาวกว่าของตาเมื่อกี้หรือเปล่า อ่าสูสีกันอยู่พี่น้อง ครับปลาเล็กในกระชังด้วยตัวเล็กได้กี่ตัวครับ
สี่ตัวครับ
ตัวเล็กอีกสี่ไอ้ยะ ตัวใหญ่เห็นอยู่สามนะครับเท่าที่เห็นนะครับจะมีมุมโน้นคนหนึ่งครับตัวส้มๆ อ่ะทยอยขึ้นกันแล้วนะครับเดี๋ยวไปรอลุ้นพี่น้องนะใครจะได้รางวัลไปใหญ่ครับมีอยู่สามนะครับอาจมีมากกว่านั้นผมมองไม่เห็นพี่น้อง ก็รอลุ้นกันครับอ่ะทยอยขึ้นกันแล้วนะครับ นะพี่น้องนี่แกบอกขายไปสองแล้วเห็นแกดึงปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บกับเขาอยู่ ได้ห้าครับขายไปสอง โอ้ช่างแล้วบ่ครับ
ช่างแล้วช่างแล้ว
เท่าไหร่ครับ
สิบสองครึ่ง
สิบสองครึ่งไอ้ยา มามา
ได้แค่นี้แหละ
สิบสี่
วางยังไม่หมดเลยเขาได้สิบสี่
สิบสี่เอาพี่น้องว่านี่ทางนี้สิบสี่ไอ้ยา
ใหญ่แห้ง
ใหญ่แห้ง
สี่ สี่เก้า สี่ครึ่งเก้า
สี่จุดเก้า ยาสิบสี่จุดเก้าครับนั่นอีกแล้วมาอีกแล้วนี่ครับตัวนี้แหละตัวนี้แหละที่ว่านี่
เหมือนนี่ก็ถุง
เอาต้องมัดอีกครับมัดอีก
จองไว้บอกจองเฮ้ย
มามัดได้แล้วครับ
สี่จุดเก้านี่ไหม
มาที่ สิบสาม
นี่บ้านมุ้ย สี่จุดเก้า
สิบสาม สามครึ่ง
ทำไมมันกัดนง
แล้วเขามาแล้ววันนี้เขาไม่เมาครับ วันนี้เขาไม่เมาเลยไม่ได้ยินเสียงอะไรเลยครับ
มาวันฟังบอก
เอามัดก่อนมัดก่อนตัวนี้ใหญ่ตัวนี้ใหญ่ ใหญ่แห้งใหญ่แห้ง
นี่เลยวันฟังนี่
สิบสามจุดห้ากบซิ่งกบซิ่ง
รู้สึกว่ามือเขาจะสั่นๆครับวันนี้ เสียงก็ไม่มา เอามา
เดี๋ยวช่างดู
ตัวนี้นะครับตัวนี้มาที่
ขีดแน่
เออ
ตุยได้ สิบสอง
สิบสองครึ่งโอ้ปลาตัวนี้หลอกมากครับ ดูเหมือนใหญ่ดูเหมือนใหญ่
ครับผม
อ่า
ใหญ่สุด
นี้ครับใหญ่สุดอยู่บนรถนี่ครับสิบสี่จุดเก้าครับย่า ทีมงานจากทางไหนครับ
จาก
คุกบุคุกบุทมออ๋อทมอทมอแปลว่าหินอ๋อหนักเพราะหินเออพี่น้องเออนี่นะ เออ น่าจะเป็นแชมป์ครับเดี๋ยวรอดูสักครู่ครับ
อ่านะครับ
อ่านะครับหมดเวลาแล้วพี่น้องนะตอนนี้ก็มอบรางวัลนะครับอ่ารางวัลที่หนึ่ง เสื้อหนึ่งตัวรับเงินสามร้อยบาทนะครับอ่า นี่ครับ เอามีแต่มีแต่ เอฟ ซี ถามหาเสื้ออะไรนะลงรักเมียเขาเออช่วงนี้ยังผลิตไม่ทันนะครับ <laughs> เออกำลังผลิตอยู่ครับ เออมันไปตามเมียเขาหมดแล้วเสื้อตัวนั้นนะ
สองครับกบซิ่งครับกบซิ่ง
อ้าวนี่ครับ รางวัลที่สองครับ สองร้อยบาท ทีมงานจากทางไหนครับ
จาก
กบซิ่งประสาท
กบซิ่งประสาทเอ้ยกบซิ่งเดี๋ยวเจอทีมงานอึ่งซิ่งมั่งครับ
เดชอุดมครับเดชอุดมครับเสือด่างครับผม
อ้าวมาพี่น้องรางวัลที่สาม
ที่ได้คนละห้าสิบบาทแล้วแต่ผมให้เลยไม่ต้องแบ่งกัน
อ้าวป๋าใจปั๊มครับให้คนละร้อยไม่ต้องแบ่งโอ้นี่ครับอ่า อ่านี่ครับคนละร้อยนะครับเท่ากันนะครับ รางวัลที่ สามครับอ่าโอเคครับผมพี่น้องเรียบร้อยเดี๋ยว เดี๋ยวบ่อหน้าเรากระจายเปรียดกันอีกครับผม อะไรอะไร เรื่องนั้นไม่ต้องคุย พี่น้องปิดท้ายปิดท้ายนะครับ จากนี่ครับปราสาทผ้าม่านนะครับ เออ ได้มาหนึ่งพวงครับป๊าดพี่น้อง หกเจ็ดตัวเลยครับป๊าดนี่ เออนี่ครับ ปิดท้ายได้สวยงามครับ ปิดท้ายได้สวยงามพี่น้องเออ